โอ้ย แม่นอิหยังน้อบาดนี้ ฮะ เฮ็ดอิหยังบัดนี้คนดีหรือคนบ้าเนาะบาดนี้ สบายดีเอื้อย สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังนั่น
นั่งอยู่
อ้าวนางอยู่เพิ่นก้มก้มเงยก้มเงยก้มลงไปส่องเบิ่งอิหยังก้มลงลงไปส่องเบิ่งเพิ่นยิ้ม
ส่องบ่เห็น
ส่องบ่เห็น ส่องบ่เห็นแล้วหัว แล้วอยู่กับไผนี่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
แม่
เอาท้องเป็นหยังคือใหญ่แท้
ลูก
เอามีลูกอยู่ผู้เดียวคือมีลูก มีผัวบ่ บ่มีผัว อ้าวบ่มีผัวคือมาร
ก็บ่ฮู้คือกัน
มารเอง
มันเองตื่นมาแล้วก็มา
มารน้ำแดดน้ำลมบ่นี่
คือฝันนี่แหละ
<laughs> คือฝันนี่ โอ้เนาะ
ฝันว่ามีคนมาอยู่นำ
ฝันว่ามีคนมาอยู่นำ จักจักเฮิงแล้วบ่มันไข้ขึ้นนี่มันเฮิงแล้วบ่
สามเดือน
เอาคือฮู้บ่จักคือฮู้ว่าสามเดือนคือใหญ่แท้
โอ้ย
คือฮู้ว่าสามเดือน
มันเฮิงแล้ว
เฮิงแล้ว
เออ
โอ้ยอยู่ผู้เดียวกับมารบัดนี้ แล้วบ่มีผู้ใดอยู่นำเลยนี่
บ่อยู่ผู้เดียว
โอ้พี่น้องเอ้ยเฮือนก็บ่มีในฮอดแนวแอมแนวบัง อยู่ผู้เดียว
ขึ้นยาก
แล้วนางเฮ็ดหยังอยู่นี่
นั่งเล่น เจ้าเป็นไผ
โอ้ยข้อยกายมาซื่อๆนี่ล่ะ
เจ้ามาหยัง
ก็มาเบิ่งนี่ล่ะเห็นเห็นเจ้านางอยู่นี่นางอยู่ผู้เดียวนางเฮ็ดหยังวะก้มซองลงไปเบิ่งอีหยังในหั่นนั่นมันมีอีหยัง มันเป็นอะไรมันเป็นแต่หัวบ่ เอามันเป็นแต่หัวติ มันเป็นอะไร
มันบ่เซิงกัน
อ้าว อิหยังนะ
มันบ่เซิงกัน
<laughs>
แค่แต่ข้างหนึ่ง
อิหยังบ่เชิงกัน ใช่
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งของข่อยสิล่ะ
เอาเจ้าสิอายเฮ็ดหยัง คือบ่มัดดีๆล่ะผมนั่น
บ่มียาง
มีอย่างกระเสือกหั้นเด้มัดเอา โอ้ย อยู่ผู้เดียวกับมานพี่น้องเอ้ย คือฝันนี่เพราะว่า บ่แม่นถือเขาลักลับ <laughs> โอ้ย หมกหม่ำนะอดโสดอยู่ เจ๊หยังบัดนี้
ผม
มัดผม เอาเชือกนี่มัดผมนั่น
โดยเอาเชือก
โอ้ อยู่ผู้เดียวกับม่านพี่น้องเอ้ยตายแล้วเฮือนกับบ่ได้มีหยังผ้าห่มผ้าห้องกับบ่มีติ นอนในไส นอนในไสในเปนี่ นอนผู้เดียว โอ้ย อ่ะอดเอาจักหน่อยกันมีผู้มานอนน้ำแหละนะอยู่ในท้องนะเดี๋ยวมันก็ออกมานอนน้ำ ผัวบ่มีไปลักม่านทั้งใดผู้ใดจ้างกล้ามาเฮ็ดบาปเนาะ อ้าวมัดนะแม่ผมน่ะ มัดรวบเข้ากันกับคอหั่น อ่ามันสิมัดร้อนหวีได้บ่หวีจักเทื่อบ่ล่ะผมนี่นะ เอา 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 โอ้ยตายแล้วขนาดนี้ บ่ได้ฮู้เมื่อว่ามีคนมาลักลับเพราะว่า สภาพเฮือนเพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียว นอนกลางคืนบ่หนาวบ่
หนาวอยู่
หนาวแล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้ กอดเอิก นอนกอดเอิกหั่น มันจะได้สิอุ่น โอ้ แล้วตอนอันฝันว่าอันมีคนมานอนนำน่ะอุ่นบ่ แล้วรู้สึกแนวใดม่วนบ่ มันม่วนบ่จังให้เขาเอาจังฝัน น่ะยิ้มแสดงว่าม่วนได้นี่นะ ม่วนบ่ อยากให้เขามานอนนำอีกอยู่บ่อยากให้อยากฝันอีกอยู่บ่ ฝันจังได๋ในท้องอะเด้ก็บ่ฝันแล้ว ฮู้อยู่บ่ว่าอยู่ในหันมันมีอหย่างในท้อง มีลูก เออลูก ฮู้จักอยู่ลูกบ่จัก หักโมหักม่วนฝันมื้อนั้นน่ะม่วน โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยอุกอ่างทางใจเด้ อยู่ผู้เดียวกับมีลูกบาดนี่ฝันเพราะว่า ฝันว่ามีคนมาอยู่นำ บ่ฮู้เมื่อ เขามาลักลับบ่ฮู้เมื่อเอานอนแล้วบาดนี้ โอ้ยบ่แม่นมันอยากออกแล้วบ่นี่นะ ปากมันลูกมันอยากเปิดแล้วได้นะ ตายแล้วจะเป็นอนาถาคัก